เมื่ออุโมงค์ลอดภูเขาที่สร้างไว้อย่างละหลวมเกิดถล่มลงมา ชายคนหนึ่งจึงติดอยู่ในรถโดยมีเพียงน้ำสองขวดและเค้กวันเกิดของลูกสาวที่ใช้ประทังชีวิตเท่านั้น เพื่อรอคอยทีมช่วยเหลือที่แทบจะไม่มีความหวังเลย เรื่องราวของ Tunnel อุโมงค์มรณะจะเป็นอย่างไร เชิญติดตามรับชมรับฟังจากรีวิวนี้ได้เลยครับ อุโมงค์มรณะก็เล่าเรื่องราวของอีจองซู พนักงานขายรถยนต์ที่กำลังขับรถกลับบ้าน เพื่อฉลองวันเกิดให้กับลูกสาว โดยขับรถผ่านอุโมงค์ลอดภูเขาที่เพิ่งสร้างเสร็จไปหมาดๆ แต่ด้วยอุโมงค์ที่สร้างไม่ดี จึงพังลงมาทำให้เขานั้นต้องติดอยู่ในรถ เพื่อรอคอยความช่วยเหลือจากทีมช่วยเหลือ โดยมีภรรยา นักข่าว และคนทั้งประเทศคอยเอาใจช่วย ซึ่งอีจองซูจะสามารถออกมาจากซากกองปรักหักพังของอุโมงค์ได้อย่างไรโปรดติดตามรับชมต่อได้ทาง Netflix เลยนะครับ Tunnel อุโมงค์มรณะก็เป็นหนังที่เกี่ยวข้องกับการเอาชีวิตรอดของอีจองซูในอุโมงค์ที่ต้องใช้ชีวิตตามคำแนะนำของหัวหน้าทีมกู้ภัย โดยมีน้ำเพียงสองขวด อาหารที่มีอยู่อย่างจำกัด และมีโทรศัพท์มือถือที่มีแบตเตอรี่จำกัดมากๆนะฮะ โดยที่ไม่รู้ว่าจะสามารถออกมาได้หรือไม่หรือเมื่อไหร่นะครับนอกจากจะสู้เพื่อความอยู่รอดทางกายภาพแล้ว เขานั้นยังต้องต่อสู้กับจิตวิญญาณที่ไม่มั่นคงของตัวเขาเองด้วยนะฮะ เขาจะตัดสินใจจบชีวิตของตัวเอง หรือมีชีวิตอยู่ต่อไปเพื่อเมียและลูกที่เขารัก นั่นก็คือสิ่งที่เขาต้องตัดสินใจนะครับ ในขณะเดียวกันหนังก็ยังนำเสนอถึงความใจสู้ของหัวหน้าที่เป็นฝ่ายช่วยเหลือนะฮะ ที่ไม่เคยยอมพ่ายแพ้ต่อการค้นหา แม้จะใช้ทรัพยากรเรี่ยวแรงกำลังใจไปมากแค่ไหนก็ตามครับรวมถึงภรรยานะฮะ อันเป็นที่รักของอีจองซูที่ไม่ยอมท้อถอย แม้ว่าคนอื่นนั้นจะหมดหวังไปแล้วก็ตามครับ ดังนั้นเราจะได้เห็นพัฒนาการของตัวละครเหล่านี้นะฮะ ที่มีการเปลี่ยนแปลงอย่างก้าวกระโดดตลอดช่วงที่มันเกิดอุบัติเหตุและการกู้ภัยครับ ทั้งยังได้เห็นปฏิกิริยาของผู้คนทั้งหมดที่มันเกี่ยวข้องทั้งในด้านบวกด้านลบและการแสวงหาผลประโยชน์ให้กับตัวเองในสถานการณ์นี้นะครับหนังได้จิกกัดการคอร์รัปชันของเกาหลีใต้ การทุจริตกินเหล็กอิฐหินดินทรายของบริษัทรับเหมาก่อสร้างนะฮะ การโกงแบบการสร้าง การเขียนแบบไว้อย่างหนึ่ง แต่ก็สร้างอีกแบบหนึ่งนะครับ หรือการใช้วัสดุที่ไม่ได้มาตรฐานในการก่อสร้าง จนทำให้ทั้งหมดนะฮะ มันเกิดปัญหาใหญ่ให้กับทีมกู้ภัยที่ไม่สามารถเข้าไปช่วยเหลือผู้ประสบภัยตามแบบแปลนที่เขียนเอาไว้ได้นะฮะ เพราะมันไม่ได้สอดคล้องกับสิ่งที่ก่อสร้างหรือถูกออกแบบมานั่นแหละนะครับ มีการจิกกัดพวกนักการเมืองที่เห็นแก่นายทุนเห็นแก่เงินมากกว่าชีวิตของผู้คนนะฮะที่ทำการก่อสร้างโดยไม่คิดถึงผลกระทบที่ตามมาให้ความสำคัญกับเรื่องของเม็ดเงินมากกว่าชีวิตมนุษย์นะครับประมาณว่ามีชีวิตมนุษย์อยู่ในซากปรักหักพังไอ้พวกนักการเมืองเหล่านี้หรือนายทุนนะฮะมันยังคิดจะสร้างหรือระเบิดภูเขาต่อไปเลยนะครับ แสดงถึงการหวงอุปกรณ์เครื่องใช้ในการกู้ภัยนะฮะไม่ว่าจะเป็นเรื่องว่าที่มันราคาแพงเกินไปหรือเอาไปใช้ทำอย่างอื่นมากกว่านำไปใช้ในการรักษาชีวิตของมนุษย์หรืออุปกรณ์ที่ควรจะซื้อมาใช้กลับไม่ซื้ออุปกรณ์ที่ควรจะมีใช้แต่กลับไม่มีแต่พอประสบเหตุนะฮะก็วิ่งไปหาอุปกรณ์เหล่านั้น ซึ่งสิ่งนี้เป็นการตั้งคำถามว่าชีวิตคนกับอุปกรณ์ข้าวของเครื่องใช้เหล่านี้สิ่งไหนมันมีค่ามากกว่ากันนะครับ มีการจิกกัดการเอาหน้าของพวกนักการเมืองที่พยายามแสดงให้เห็นว่าตนเองนั้นให้ความสำคัญกับการช่วยเหลือมากแค่ไหนนะฮะแต่นั่นมันก็คือการทำไปเพียงแค่หาคะแนนนิยมเท่านั้นไม่ว่าจะเป็นการถ่ายรูปกับครอบครัวที่ประสบภัยเพื่อโปรโมตตัวเองนะฮะหรือในขณะที่ผู้ประสบภัยนั้นออกมาแล้วก็ยังต้องรอให้นักการเมืองมาถ่ายรูปด้วย นั่นก็เป็นการตั้งคำถามว่าแท้จริงแล้วไอ้นักการเมืองเหล่านี้เขาได้ทำเพื่อประชาชนจริงตามที่เขาหาเสียงเอาไว้หรือทำเพียงแค่เพื่อตัวเองเท่านั้นนะครับมีการจิกกัดการหิวข่าวของพวกสื่อมวลชนที่ไร้จรรยาบรรณที่ต้องการจะได้รับข้อมูลข่าวสารโดยที่ไม่ยอมสนใจเลยนะครับว่าคนที่มีส่วนเกี่ยวข้องนั้นจะมีความรู้สึกอย่างไรหรือมีผลกระทบอะไรบ้างนะฮะบางคนก็สนใจแต่สถิติมากกว่าการป้องกันไม่ให้มันเกิดขึ้นมีการเปรียบเทียบเรื่องการติดอยู่ในใต้ดินนะฮะของพวกคนงานชาวเหมืองในชิลีนะฮะที่ติดอยู่ในเหมืองประมาณเก้าสิบหกวันนั่นแหละนะครับนักข่าวบางคนนะฮะก็ดีใจที่เห็นว่าพระเอกนั้นติดอยู่ในอุโมงค์หลายสิบวันจนกลายเป็นสถิติใหม่ของเกาหลีใต้รวมถึงจิกกัดนักวิเคราะห์หน้าจอนะฮะที่ไม่รู้อะไรจริงๆนะฮะแต่ก็เสนอหน้าทำมาเป็นวิเคราะห์อยู่หน้าจอทำให้คนเชื่อตามที่ตัวเองคิดนั่นแหละนะครับ หนังยังมีการจิกกัดเหล่าบรรดาไลฟ์โค้ชนะฮะหรือผู้เชี่ยวชาญต่างๆว่าไม่ว่าจะเป็นทฤษฎีหรือแนวคิดอะไรก็ตามนะฮะได้นำไปใช้กับตัวเองบ้างหรือเปล่านะฮะในที่นี้นะฮะถูกนำเสนอออกมาโดยที่หัวหน้าทีมกู้ภัยได้แนะนำให้พระเอกน่ะดื่มน้ำปัสสาวะของตัวเองซึ่งพระเอกได้ย้อนถามกลับไปกับหัวหน้าทีมกู้ภัยคนนั้นว่าได้ลองกินก่อนบ้างหรือไม่นั่นเองนะครับ เรื่องของบทนะฮะก็ถือว่าเขาทำออกมาได้ดีมากๆแม้ว่าหนังนะฮะจะมีความยาวถึงสองชั่วโมงแต่ก็ทำให้ไม่มีจุดไหนนั้นรู้สึกน่าเบื่อเลยนะครับเขาสามารถสอดแทรกอารมณ์ที่มันมีความแตกต่างกันเข้าไปในหนังตลอดทั้งสองชั่วโมงในเรื่องได้ดีเลยนะฮะ เราจะได้เห็นอารมณ์ของการจิกกัด อารมณ์ของการเอาตัวรอดนะฮะ อารมณ์ของความสิ้นหวังของตัวละคร อารมณ์ของการโศกเศร้าที่เกิดจากการสูญเสีย และอารมณ์ที่แสดงให้เห็นถึงความหวังการมีชีวิตครับ บทจะลุ้นก็ถือว่าลุ้นมากๆนะฮะ บทที่ซึ้งก็ซึ้งแบบน้ำตาท่วม แถมหนังยังได้แสดงให้เห็นถึงมิตรภาพในหลายรูปแบบด้วยกันนะฮะ เรียกได้ว่าเป็นหนึ่งในหนังที่มีอารมณ์ครบรสอยู่ไม่น้อยเลยนะครับ สิ่งที่ดีงามมากๆนะฮะ ต้องขอคารวะการแสดงของแบดูนาที่มันทรงพลังมากนะฮะ มันมากกว่าอะไรทั้งหมดในเรื่องนี้เลยด้วยซ้ำนะครับ สีหน้าแววตาหรือน้ำตาของเธอนั้นมันแบกรับอารมณ์ทั้งหมดของเรื่องเอาไว้ด้วยเลยนะครับ นับว่าเป็นการแคสติ้งตัวละครที่งดงามที่สุดนะฮะ ส่วนฮาจองวูนะครับ ที่รับบทเป็นชายหนุ่มดวงซวยขับรถไปประสบภัยถ้ำถล่มก็ถือว่าแสดงได้ดีนะฮะเรารู้สึกได้เลยว่าสิ่งที่เขาเผชิญนั้นมันคือเรื่องจริง การเข้าไปติดอยู่ใต้ซากปรักหักพังของอุโมงค์นะฮะ ก็ทำให้รู้สึกว่ามันอึดอัดจริงๆนะครับ และในจังหวะที่เขาจะแสดงถึงความสิ้นหวังนั้น เราก็รู้สึกว่าสิ้นหวังตามเขาจริงๆด้วยนะครับ แต่สิ่งที่ส่วนตัวไม่ชอบและขัดใจเป็นอย่างมากของหนังเรื่องนี้ก็คือตรรกะที่มันบิดเบี้ยวของผู้คนที่มองเรื่องของการช่วยเหลือคนคนหนึ่งว่ามันคุ้มค่าหรือไม่และกล่าวโทษว่าไอ้ผู้ประสบภัยนะฮะมันก็คือต้นเหตุของการสูญเสีย ซึ่งหนังในสมัยนี้อาจไม่จำเป็นจะต้องทำให้เห็นมุมนี้ก็ยังได้เลยนะฮะ อย่างเช่นในหนังเรื่อง The Martian ที่เขาแสดงให้เห็นว่าไม่ว่าจะเป็นใครในระดับไหนก็ตามนะครับ หรือว่าประเทศที่เคยมีปัญหาซึ่งกันนะฮะ หากพูดถึงเรื่องของการช่วยคน เขาก็จะช่วยอย่างเต็มที่ เพราะเขารู้ว่านะฮะคนที่เขาช่วยนั้นมันมีความสำคัญที่มีความแตกต่างกันนะฮะ หากช่วยคนคนนี้ออกมาได้ คนคนนี้ก็อาจจะสร้างประโยชน์ให้กับประเทศ หรือโลกใบนี้ได้มากกว่าทรัพยากรที่สูญเสียไปจากการช่วยเหลือคนนี้ด้วยซ้ำนะครับ ซึ่งในยุคสมัยนี้นะฮะอาจจะไม่จำเป็นจะต้องเอาประเด็นนี้มาเป็นประเด็นในการสร้างดราม่าให้กับหนังแล้วนะครับ หนังที่เผชิญภัยพิบัติหรือการเอาตัวรอดทุกเรื่องนะฮะล้วนแต่ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อเป็นการแสดงให้เห็นถึงคุณค่าของความเป็นมนุษย์นะฮะและก็มุมมองต่อชีวิตและจิตใจของมนุษย์ที่อยู่ในโลกใบนี้ที่มันมีความแตกต่างกันนะครับอย่างเช่นในเรื่อง The Martian กู้ตาย หนึ่งร้อยสี่สิบ ล้านไมล์ที่ฉายในปี สองพันสิบห้า เป็นการแสดงให้เห็นว่ามนุษย์ทุกคนนั้นมีคุณค่ามากกว่าสิ่งใดควรได้รับการปกป้องและการได้รับการช่วยเหลือนะครับ หรือใน Cast Away คนหลุดโลกที่ฉายในปี สองพัน ก็แสดงให้เห็นว่ากว่าจะมาเป็นมนุษย์ในปัจจุบันนะฮะ กว่าที่คนเรานั้นจะใช้ชีวิตแบบหรูหราซะจนไม่เห็นคุณค่าของทรัพยากรได้นั้น มันก็ต้องผ่านการพัฒนาการ การเรียนรู้ การลองผิดลองถูกมาอย่างยาวนานนะฮะ นับตั้งแต่มีมนุษย์แรกเริ่มจนมาถึงวันนี้ได้นะครับ หรือใน หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด ชั่วโมงที่ฉายในปี สองพันสิบ แสดงให้เห็นว่าแม้ว่าเรานั้นจะมีชีวิตที่รักอิสระมากแค่ไหนก็ตาม แต่สิ่งสำคัญที่สุดก็คือยังมีคนข้างหลังที่รักเราอยู่นะฮะ การทำในสิ่งที่เรารักก็ต้องแสดงความสมดุลให้กับคนที่รักเราด้วยนะฮะ และยังบอกอีกว่าการได้สิ่งใดมานะฮะ มันก็ต้องแลกกับการสูญเสียบางสิ่งบางอย่างไปครับ ส่วนใน Tunnel นะฮะ อุโมงค์มรณะที่ฉายในปี สองพันสิบหก เนี่ย แม้ว่าส่วนหนึ่งนั้นจะมีวัตถุประสงค์สร้างขึ้นมาเพื่อจิกกัดสังคมและการเมืองของชาวเกาหลีใต้ แต่สิ่งหนึ่งที่ผมรับรู้จากหนังเรื่องนี้นะฮะ เชื่อว่าหนังต้องการจะนำเสนอหรือตั้งคำถามว่าทุกวันนี้เรามีชีวิตอยู่เพื่ออะไร เราต่อสู้ดิ้นรนไปเพื่ออะไร และทำหน้าที่ของตนเองได้ดีพอหรือยังนั่นเองแหละนะครับ ดังนั้นทางช่อง Super Review Channel จึงขอให้คะแนนความชอบ Tunnel อุโมงค์มรณะเอาไว้ที่ แปด เต็ม สิบ คะแนนครับ ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม หากคุณชอบการรีวิวของเราก็ขอให้ช่วยกันกดไลค์คลิป กดติดตามช่อง และก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้นะครับ แต่หากถ้าใครต้องการจะสนับสนุนช่องของเราโดยตรงนะฮะ ก็สามารถกดปุ่ม Super Thanks หรือปุ่มขอบคุณ แล้วก็เลือกจำนวนเงินตามความเหมาะสมของแต่ละท่าน ก็จะถือว่าเป็นพระคุณอย่างยิ่งนะครับ ขอบคุณครับ